กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแวว
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วเจ้า
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วค่ะ
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนในช่องกรุ๊ปบอดพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำส้มกินนะคะ เราจะตำ ตะคร้อคนอีสานเอ่ยว่าบักคอเด้อค่ะเด้อ ใส่พริกลงไป นี่พริกเห็นไหม ใส่สองลูกพอ เพราะเราเป็นคนไม่กินเผ็ดนะจ๊ะ เผ็ดมากก็ไม่ดีนะพี่น้องเอ๋ย มือล้างแล้วนะคะ แล้วก็จะ เอาเปลือกตะคร้อลงไป นี่อร่อยชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกินนะคะทุกคน
เสียงด้วยไมโครโฟนภายนอก
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ของช่องกรุ๊ปบอดพาเพลินเลยค่ะ
ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็น 0%
นี่เราจะมาดูคลิปกินตำมะคอหรือลูกตะคอกันนะคะ เดี๋ยวให้ดู รูปร่างหน้าตาของตำลูกตะคอค่ะ เดี๋ยว เห็นบอ นี่ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะ <coughs> นี่ อร่อยค่ะ เนี่ยลูกตะคร้อเนี่ยปีนึงได้กินครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ <coughs> แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อ ถ้าอยากกินให้อร่อย ลูกตะคร้อนี่ ต้องกินทั้งเมล็ดมาเลย ถึงกินได้ค่ะพี่น้อง ขออีกคำหนึ่งเพื่อ FC นี่คำหนึ่งเพื่อ FC เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เดี๋ยวนะคนถ่ายก็มองไม่เห็นเด้อนี่ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะจ้า บาย